ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พี่ปุณสายท่องเที่ยวนะยินดีสู่รายการช่องพี่ปุณปุณ CS กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวเนี่ย เราจะมาขับจักรยาน กันนะผู้ชมครับ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านขับตามมาด้วย แต่บางทีการขับจักรยานอาจจะลำบากนะเพราะว่า เราถือเองนะ โหลำบากมากเลยผู้ชม ผมขออนุญาตเอากล้องใส่ไปใน ไม้เซลฟี่ก่อนนะผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน โอเคตอนนี้ผมเอาล้อ ไม่ใช่ล้อดิตอนนี้ผมเอา กล้องไปใส่ในไม้เซลฟี่นะผู้ชม โอเค ตอนนี้เพื่อนบ้านกำลังตามหลังอยู่นะ เราอาจจะหันไม่ได้ โอ้ เรา คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่านะผู้ชม นี่คือรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยว โอ้โหเพื่อนบ้านแม่งขับเฟี้ยวมากอะ กวนตีนเหรอเพื่อนบ้านอะนะ คุณผู้ชมนะมันกวนตีนนะ ดูที่กวนจริงนะ ดูมันย้อนแย้ง ย้อนแย้งจนจะอุ้ยเฮ้ยดูมันกวนคนสิ ดูเพื่อนบ้านเขากวนคนอื่น ลองขับตามไปเรื่อยๆ โอ้โหแม่งเร็วจริง คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกนะ คุณผู้ชมลองมาซื้อบ้านที่ซอย หมู่บ้านวิลล่าคาวารี่ดูสิ เราจะรู้ว่าเพื่อนบ้านที่เนี่ยเขากวนแค่ไหน เฮ้ยมันไป โอ้ดูเขาแยกซอยเดี๋ยวผมจะจอดจักรยานให้คุณผู้ชมดูความ กวน ของเขานะ นี่ดูแล้วเขาขับนะคุณผู้ชม มีการส่องกล้อง เราจะขับตามไปดีกว่านี่ดูมันกวน ไม่รู้ว่ากวนหรือเปล่า ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าเพื่อนบ้านคนนี้มันกวนหรือเปล่า เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยโหบึ่งไปเร็วมากอ่ะ โอ้โห โอ้โห กวนดีเว้ย โอ้โห นี่ขนาดไม่ใช่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะนี่ยังกวนมากเลย ถ้ามันซื้อบิ๊กไบค์มานี่โห หนักเลย มาอีกแล้วคุณผู้ชมดูดิดู ดู ดูมันทำคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหดูสิเทพไปถึงไหน โอ้โหกวนดีเว้ย ผมจะขับตามมันมันจะพยายามตามผมจากผู้ชม โอ้ ดูความกวนมัน ดูมันกวน ดูมันกวนดิ โห ดูผมจะตามมันให้ได้ดูจะกวนมันคืน โอ้มันกวนจริงนะ เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ผมจะกวนมันนะ ดูมันกวนผมด้วยมันกวนผม โอ้โหกวนจริงว่ะ ผมจะตามมันทีไรมันกวนว่ะมันจะเลี้ยวอ่ะ ผมจะตามแบบแอบๆผมจะพยายามขับให้ช้าที่สุดนะ ไม่ให้มันรู้ตัวว่าเอามันรู้ตัวอีกแล้ว แน่ คุณผู้ชม โหตอนนี้มันตามผมติดเลยนะ ไปเรียนวิชาไหนมาครับพี่โอ้โหโคตรเก่งเลย ผมจะหัน นี่ดู นี่ผมจะตามรถเขาให้ได้ดู มันอยากกวนผมนี่นักใช่ไหมฮะ นี่ผมจะตามมันให้ได้ โอ้โหแม่งกวนจริงว่ะแม่งเลี้ยวซ้าย โอ้ กวนเล่นเอาเหนื่อยเลยนะเนี่ย โอ้ดูมันกวน โอ้ เนี่ยแหกกวนอีกแล้วเราเบี่ยงไปเลย ถ้างั้นเราจอดปั๊บ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราจอดมันจะเป็นยังไงฮะจอดแล้ว โอ้โหมันกวนต่อ โอ้โห กวนต่อ ผมสู้มันไม่ไหวเลยรถเป็นมอเตอร์ไซค์ผมเป็นจักรยานเนี่ย ผมจะไปสู้มันได้ยังไงคุณผู้ชม โอ้โหมาดูมันกวนดูมันกวน โอ้โห ไปจอดรถอะไรตรงนั้นนะ มันจะเฮ้ยมันหยุดมันหยุด โอ้โห มันลอยผมไปต่อนี่หว่ามันกวน ผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอคนมากวนนะ เป็นเพื่อนบ้าน ขับมอเตอร์ไซค์มาสองคนมากวน โอ้โหท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะมันกวนมากขนาดไหน เฮ้ยผมจะแซงให้ได้ดู มันกวนมากใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาขับกันต่อนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมปรับมาเป็นกล้องหน้าละ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเพราะว่าไอ้คนกวนตอนนี้มันก็ไปไหนไม่รู้นะ ผมได้ยินเสียงจักรยานมันอยู่ไม่ใช่จักรยานผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันอยู่แต่ตอนนี้ผมไม่รู้มันอยู่ไหน โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้คุณผู้ชมเห็นปะเดี๋ยวผมไปตรงที่สว่างๆก็ได้ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้โหคนขับมอเตอร์ไซค์แม่งกวนมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะรายการพี่ปุณสายท่องเที่ยวใน EP นี้นะโอ้โหผมโดนคนขับมอเตอร์ไซค์เล่นเอาซะเหนื่อยเลยคุณผู้ชม มันกวนจริงอ่ะถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อผมคุณผู้ชมก็ลองมาลองดู ก็จะได้รู้ว่าไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์คนนี้มันกวนมากคุณผู้ชมโอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเลย